I see a great deal of myself in you. I, I mean, what if I don't want to live the way you live? Oh, don't be ridiculous, Andrea. Everybody wants this. Everybody wants to be us.
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอ็ดดี้ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็คือเอ็ดอะชอบไปเที่ยวเมืองปารีสมากนะครับ แล้วก็ไปมาแล้วหลายครั้ง แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบน่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยที่แบบว่าไปเที่ยวปารีสที่ปราศจาก international tourist นะครับจะจะมีแค่ tourist ที่มาจากยุโรปเท่านั้นนะครับ ก็เราไปดูว่ามันจะว่างแล้วก็จะสวยงามจะดีงามขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ถ้านั่งมาจากแฟรงก์เฟิร์ตมันก็จะเป็น direct มาเลยประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าจะมาลงที่กาเตเรสนะครับ ก็คือปารีสอีสก็หาโรงแรมแถวๆนี้ก็ได้เพราะเราอยู่ไม่กี่วันเนาะนี่นะครับ ชื่อโรงแรม Whistler Hotel นะครับ จริงๆ ในรูปมันดูดีกว่าเยอะเลยแหละ แต่ว่าสำหรับปารีสอะห้องไซส์ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ประมาณ สิบสี่ square meter ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มีโทรศัพท์แบบ เหมือนในรถไฟ Orient Express เลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้เก็บของก็เหมือนในรถไฟเหมือนกันสมัยก่อนเนาะ แล้วก็ทุกอย่างจะดูเหมือนเป็นวินเทจหมดเลย กระทั่งห้องน้ำนะ ยังแบบเป็น same decoration เลยอะคือมันจะเป็นแบบ vintage vibe ครับ แต่ว่า ให้เอส rate นะ โรงแรมนี้มันได้สี่ดาวนะ แต่ถ้าให้เอส rate เอสจะ rate ให้ประมาณสามดาว เพราะว่า อืม มันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะเหมือนในรูปมันดูดีกว่าเยอะ แต่ก็โอเค แยกห้องในนี้ด้วยเนาะ มีห้องส้วมต่างหากด้วย รักนะครับ เรามาอยู่ไอ้ตรงถนนที่เป็นตลาดสดเนาะเขาเรียกว่าซองเทียนะครับ ก็มาที่สถานีนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาไอ้ตรงประตูเขียวๆข้างหลังเอสด้านหลังนั้นนะครับ มันจะมีพวกร้านอาหาร พวกเบเกอรี่ boulangerie พวก Metzger พวกอะไรเงี้ย แล้วก็บาร์อะไร เยอะมาก pharma ซง pharmacy แต่ว่าเวลาถ้าใครจะมาซื้อพวก makeup skincare product อะ pharmacy ตรงถนนเส้นเนี้ยมันจะแพงกว่าที่อื่นเนาะ ถ้าให้เอ็ดแนะนำเอ็ดแนะนำจะไปที่ City Pharmacy มันจะอยู่ที่สถานีซางเชอร์มองดูเพลนะครับ อันนั้นคือถูกที่สุดแต่คนก็จะเยอะมาก แต่เอ็ดคิดว่าช่วงเนี้ยไม่น่าจะค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ ก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับตอนมาเที่ยวยุโรปเนาะมันไม่มีคนเลยเห็นไหมปกติถนนเส้นเนี้ยจะแบบเดินไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก tourist ในยุโรปอะส่วนมาก เวลาจะเอ่อเดินเที่ยวก็ไม่ต้องใส่มาสก์นะครับ แต่เวลาจะเข้า shop หรืออะไรเงี้ยต้องใส่มาสก์ให้ดูความ busy ของถนนเส้นนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นพวกเอ็ดว่าน่าจะเป็นลูกค้าพวก local แหละครับ ตอนนี้แล้วก็ไอ้นี่ร้านนี้ก็ดังมากเลยนะครับ ไอ้ไก่ร้านเนี้ย ปกติมีคนก็เยอะแยะเลย แต่ว่าวันนี้ก็มนุษย์เนาะ ถือว่าค่อนข้างเงียบนะ ถ้าเทียบกับปารีสสำหรับถนนเส้นนี้ เพราะปกติมันจะแบบ busy มาก ไปนะครับเสี่ยวหลงเปาน่ากินมาก สั่งมาเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่หมด คือมันน่ากินมาก ไก่เปรี้ยวหวานนะครับ แล้วก็ผัก นี่นะครับ เราจะใช้จักรยานในการเที่ยวปารีสเอ็ดไม่ค่อยใช้ metro แล้วนะครับ ก็ส่วนมากมาแบบชิลๆนะก็ใช้ Vélib' แต่ก่อนนะมันเสียแค่วันละหนึ่งยูโร แต่ตอนเนี้ยมันเสียวันละ ห้ายูโร แล้วก็ถ้า สามสิบ นาทีแรกอะฟรี แล้วหลังจากนั้นก็จะเสียตังค์แต่ถูกมากเนี่ยกำลังจะแล้วนะครับ จะไป Louvre Museum นะครับ ใช้จักรยาน ไม่มีคนเลย นี่นะครับเพื่อนๆเอ็ดดี้ก็มาอยู่ใจกลางเมืองเอ่อ district ที่หนึ่งแล้วนะครับกำลังจะเดินไปลูฟร์นะครับอันนี้จะเป็นทางเข้า ก็คือตกใจและขนลุกมาก มันเป็นแบบประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียวที่ตรงเนี้ยมันโล่งได้ขนาดเนี้ย เพราะว่าปกติอะปารีสอะด้วยเอ่อปกติประชากรเขาก็มีประมาณสองล้านกว่าคนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วโลกอะก็คือแบบ เมืองเนี้ยรับได้เป็นแบบสิบยี่สิบล้านอะแต่นี่คือแบบมันหายไปเกือบหมดอะเหลือแต่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปเนาะแล้วก็ดูดิส่วนมาก summer เขาก็จะไปพวกทะลงทะเลอะไรกันอย่างเงี้ยครับ เมืองปารีสก็เป็นเมืองร้างไปเลยครับแบบอลังการมากเอ๊ะแบบขนลุกมากเพราะเอ๊ะมาปารีสเป็นสิบปีแล้วเนาะแล้วก็ครั้งเนี้ยมันแบบดูดิ พอมีอย่างเลยอะเอ็ดชอบมากคือแบบเหมือนเราเป็นเจ้าของเมืองเนี้ย ดี ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าพีระมิด Musée de Louvre แล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ก็คือฝรั่งเศสก็เป็นเมืองขึ้นของหลายประเทศเนาะข้างในก็เป็นเก็บคอลเลกชัน art piece พวกของที่เป็นของสะสมของที่ปล้นเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยรอบโลกเต็มไปหมดเลย ถ้าใครมีเวลาก็ควรเข้าไปดูนะ จริงๆอะเอสอยากเข้าไปดูมากเพราะปกติข้างในนี่คือคนเป็นหนอนมาก แต่วันนี้ดูอันเนี้ยคือถือว่าโคตรโล่งเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนี่ Famous Opera นะครับ แต่ว่าเขาปิดเนาะ <laughs> มาดูข้างหน้าเฉยๆแล้วกันเนาะแต่ข้างในสวยมากเลย ตอนตกนะครับ ต้องมาหาเบเกอรี่กินเบเกอรี่ในฝรั่งเศสก็เป็นอย่างนี้ทุกร้านนะคะ ราคาก็ไม่แพงเห็นไหมอันละร้อยเดียวเอง แต่สิ่งของโปรดที่เอสก็ชอบก็คือเนี่ยครับ tarte aux pommes นะครับ ก็เป็นเหมือนพายแอปเปิลธรรมดาชอบมาก madeleine นี่ก็อร่อย Best way to travel in Paris มาถึงแล้ว Place de la Concorde นะครับ ที่ประหารพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก แล้วก็พระนางเอ่อมาเรียแอนโทเนตนะครับ นี่ตามไกลบ้านมาเลยนะเนี่ยเป็นแฟนไกลบ้านแล้วเอสอะมาที่นี่หลายปีแล้ว เราไม่เคยรู้ประวัติเลยว่ามันเป็นที่ที่เขาใช้ประหารพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก เนาะแล้วข้างหลังก็เป็นเดี๋ยวก่อนนะ ช้าๆไหนวะหาไม่เจออ้ายนั่นไงเห็นไหม ขยายกล้อง เห็นไหมไอเฟลทาวเวอร์อยู่ข้างหลังนั้น เป็นติ่งเล็กๆ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ดีเนาะ และอันนี้นะครับก็เป็นฉากน้ำพุในตำนานนะครับ ที่แองเดรียแซสะบัดบ๊อบใส่เอ่อมิแรนดานะคะ ก็ตรงนี้เลยเราคือสภาพ Hermès ไม่ไหวแล้ว เอา Hermès มาปั่นจักรยานที่ปารีสนะครับ ก็จะเดินไปที่รูคัมบอนเลขที่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ จะเป็นช็อปแรกของ Chanel เดี๋ยวไปดูกันว่าเอจะได้กระเป๋าที่เออยากได้หรือเปล่านะครับ อยู่ตรงนี้เองไม่ไกล เดินมาได้ ห้า นาที คือมันมีหลายร้านมากอะ Chanel คือแบบใหญ่มาก มันปิดแล้วค่ะ ดวงมันจะไม่ได้เสียตังค์เนาะ <laughs> ปิดค่ะ It's closed.
จริงนะแต่ร้านอาหารอะเต็มกับทุกร้านนะก็โอเคอยู่นะเราว่ามัน it's fine. Searching for restaurant in Le Marais ชอบมาดื่มแล้วแบบดื่มไม่แพงบาร์เก๋ๆน่ารักน่ารักมาที่รูแซนดานีนะครับ มันจะเป็น area ที่แบบ red light district นิดนึงแต่มันเอ็ดชอบมากสมัยก่อนมาก็ชอบมาชอบนั่งแถวเนี้ยครับ มันจะเป็นแบบเหมือนบาร์ที่แบบ drink ไม่ค่อยแพงอะไรเงี้ยแล้วก็เลิศผู้ชายแบบหน้าตาดีๆก็เยอะอะไรเงี้ยอยู่แถวนี้ Creme brulee for the dessert and uh, rice pudding. โอ้โอ้ยหมดแรง เมาด้วย เจอกันพรุ่งนี้นะ Love you จุ๊บจุ๊บนี่นะครับเพื่อนๆตื่นเช้าแล้วแล้วอีกวันหนึ่ง อันนี้คือ breakfast นะครับ ที่โรงแรมให้เป็นบุฟเฟ่ต์เพราะว่ามันเป็นโควิดนะครับ เขาก็เลยไม่เสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ที่แบบข้างล่างเนาะก็เลยเขาเอามาเสิร์ฟให้ข้างบน แล้วก็ใส่ถุงมาก็แบบ ก็น่ารักดีแต่ตลกดีว่ะ <laughs> อากาศดีมากถ่ายสภาพหน้าสด Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตื่นมาก็สวยแบบนี้เลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าวันที่สองของเราในกรุงปารีสจะสวยขนาดไหนนะคะ แต่นี่แบบขี้เกียจมากเลย แล้วฝนก็ตกแล้วอากาศก็ดีแล้วก็ง่วง ไปเจอกัน outfit วันนี้ง่ายๆ เสื้อลินินกางเกงลินินนะครับ แล้วก็กระเป๋าโพอินซ่าเนาะรองเท้าเป็นลอเฟอร์ เจอกันจักรยานโซ่หลุดค่ะ มีช่างซ่อมมาให้ด้วย เราก็ดูนกมาอาบน้ำกันเนาะ ครับ ก็จะมีคาเฟ่เก๋ๆเนาะมาอยู่ริมคลองตรงคลองคาตินนะครับ ก็จะเป็นแหล่งฮิปสเตอร์ในปารีสเอสมาปารีสแบบบ่อยมาก แต่ยังไม่เคยมาแถวนี้เลยนะ เราไปดูกันว่ามันจะประมาณว่ายังชอบแถวนี้มากเลยอะดูดิ มีบ้านเป็นสีสีเก๋ แล้วก็มีริมคลองนะครับ เออเลิศอยู่ แล้วก็มีเห็นไหมคาเฟ่บาร์ restaurant เต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยวจะหาร้านกินข้าวนะครับ เพราะหิวไม่ไหวแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคนข้างบนเขาดูอะไรกันนะ เดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปดูว่าเขาดูอะไรกันเด้อ เหมือนมันจะมีเรือมาเนาะไม่รู้เขาดูอะไรกันอ่านี่ไงประตูเปิดแล้วเห็นปะ ก็มาพักทานข้าวนะครับ ตรงเอ่อ แถวย่านแซงมาแตงนะครับ ก็เวลามา กินอาหารที่ฝรั่งเศสนะครับ หรือที่ปารีสเนี้ย เวลาสั่งเครื่องดื่มแล้วเราจะขอ tap water ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบรสชาติก็สั่งน้ำขวดธรรมดา เอ็ดเคยไปนั่งร้านที่มันเป็น tourist trap นะเขาชาร์จขวดละประมาณ สิบห้า ยูโร คือบ้าไปแล้วน้ำเปล่าอย่างเงี้ย แต่น้ำเปล่าที่นี่มันก็กินได้ครับ อีวงอีเวียงก็มาจากธรรมชาติเนาะ เอ็ดก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ แถวเนี้ยไม่เคยมานะ แบบแหล่งอาหารที่เป็น hipster hipster เยอะมากก็แบบเก๋เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่ารอบๆมันเป็นยังไงเนาะแต่ขอกินข้าวก่อนว่าหิวมากไปแล้วนะครับ ขอกินก่อน คาแนลทัวร์นะครับ น่ากลัวมาก อย่าทำอะไรอย่างนี้เนาะ We ride by the Arc de Triomphe. ในที่สุดนะครับ เราจะทำอะไรที่คนปารีเซียงทำก็คือ นี่นะครับ ซื้อไวน์มาขวดหนึ่ง ก็นั่งชิลๆแบบมุมเนี้ยแหละครับ สงสารคนที่แบบทำงานเรือเนาะเขาก็ไม่มีงานทำกันเนาะแต่วิวคือแบบร้อยล้านมาก นี่นะครับ ก็ปั่นจักรยานมาประมาณ ยี่สิบ นาทีมาถึง ไอเฟลทาวเวอร์นะครับ แล้วก็ซื้อ rosé มาดื่มด้วย ตามภาษาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร Parisian เนาะก็นี่ข้างหลังเอ็ดเขามีแบบเหมือน private birthday party อ่ะผู้หญิงใส่บิกินี่เต้นกันชะนีตายไปเลยเนาะแต่ว่าบรรยากาศดีมากไวน์ราคาถูกๆเนาะแต่วิวแบบพันล้านนะดูดิเออ ดีงาม ขอไปดื่มไวน์ก่อนนะครับ enjoy แบบว่า Paris without tourist แล้วก็เดี๋ยวเอจะให้ดูนะว่าเรือที่ปกติเขารับนักท่องเที่ยวอ่ะคือเป็นแบบ ยี่สิบสามสิบลำเนี่ยริมแม่น้ำเซนเนาะก็น่าสงสารเนาะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แบรนด์เนมทั้งตัวเลยดูสภาพฉันเหมือน homeless เลย <laughs> วิว เดินหาของกินแถวมองมาเธอนะครับ อย่าไปดูกันว่า จะได้กินอะไร ทริปนี้คือแบบฉิงฉับทัวร์มาก ไม่มีการ plan อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ก็โอเคนะ ยังไม่เจอร้านที่เหี้ยๆเนาะก็โอเคแหละ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็น tourist นะมันแต่มันก็มีแบบ ร้านอาหารถูกๆอยู่นะ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่มองมาเธอนะครับ เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็ในที่สุดก็มาได้ร้านอาหาร ร้านนี้ น่ารักดีไม่รู้ร้านอะไรนะครับ Bon appétit.
Euh, il y a beaucoup plus de choses à faire, il y a, il y a une vie beaucoup plus forte au Mexique, quoi.
เป็น white chocolate mousse และฐานเป็นเค้กกาแฟ ข้างบนเป็น crumble คาราเมลที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาแล้วจริงๆในชีวิต ไปร้านสามดาวมาไม่รู้กี่ร้าน แต่อันนี้คือแบบเลิศมากแล้วแบบราคาก็ไม่ได้แพงอ่ะ อืม ว่าคือปารีสนะ มีมุมสวยเยอะมากอะถ้าแบบขยันเดินนะ อันนี้แบบทำให้เราคิดถึงฉากในหนังเรื่อง Midnight in Paris เลยอะ สวัสดีครับ Good morning again นะครับ วันนี้เอ็ดก็จะไปเอ่อไหว้พระขอพรนะครับ ที่เซนต์ริต้ามุมของหอไอเฟลด้วย ไหม Eiffel Tower นะครับ วันนี้อากาศดีมาก มันจะแบบ up to สามสิบสอง ดีกรีเลย ก็หวังว่า เพื่อนๆจะได้รับความสนุกสนาน so far นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวันสุดท้ายในปารีสแล้วเราเจอกัน อันนี้ข้างหลังนะครับ จะเป็นนอตรดามเดอปารีสนะครับ แล้วก็ ที่เอ็ดดูนะคือเคยมาดูคือมันไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ เพราะว่าไอ้ส่วนที่ไหม้อะมันจะอยู่ข้างหลังเนาะไอ้ข้างหน้าเอ็ดมองว่ามันเหมือนเดิมแล้วเขาน่าจะ reconstruct ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ ก็หวังว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าข้างในอ่ะมันสวยมากแล้วมันเป็น World Heritage ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ station หน้าซางจมองดูเพล นี่นะครับ ใครมาปารีสแล้วอยากมาไหว้เซนต์ริต้านะครับ เพื่อ ขอพร แต่ว่าต้องเป็นพรที่เราค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนฮึดสุดท้ายแล้วค่อนข้างจะ desperate จริงๆนะ มาขอได้ที่ Église Saint-Germain-des-Prés นะครับ จะเป็นโบสถ์อยู่บนสถานีซางจมองดูเพลเลย แล้วก็จะมีcathedral ที่เป็นโกธิกอย่างนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ แล้วก็เดินเข้าไปเลยค่ะ ใครเวลามาเที่ยวปารีสและอยากช้อปปิ้งแบบว่าคนฝรั่งเศสหรือพวก Parisian จริงๆอย่างเงี้ยครับ ให้มาแถวซางเจอมองดูเพลก็ได้ มันจะไม่ได้busy เหมือนตรงในเมืองเนาะ แต่ว่า selection มันก็จะน้อยกว่าอย่างเงี้ย ตรงข้ามโบสถ์ก็จะมีร้านหลุยร้านเล็กๆ มันจะเป็นแบบ stand alone เยอะมากเลย มี Dior มีแซงเลอรอง มีลูบูตอง แต่ว่าถ้าจะไปเป็นห้างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบไปทางขวามืออย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเอ่อเลอบองมาเช่เนาะ ก็ดีเหมือนกัน ถ้าแบบส่วนมากเอ็ดช็อปอย่างเงี้ย เอ็ดจะไม่ได้ช็อปในในลาฟาเยตเพราะว่าคนมันจะเยอะมาก เอ็ดไม่ค่อยชอบนะครับ ก็จะชอบมาแบบแถวแบบเออเป็น stand alone shop หรือไม่ก็มาฝั่งเนี้ย มันจะแบบเป็นคน คน local เขาจะมาช็อปกันแถวนี้มากกว่าแล้วนี่นะครับ พอขึ้นจากสถานีรถไฟซางโจมองดูเพก็จะเจอไอ้คาเฟ่สองที่นั้นนะครับ คือ คาเฟ่เดอมากอตนะครับ แล้วก็คาเฟ่เลอฟอร์เดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้าม ตรงเข้ามาเลยไอ้ซิตี้ฟาร์มาซีจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไอ้เขียวๆนั้นไหมไฟตรงนั้นนะเออคือตรงเนี้ยมันใกล้มากแล้วมันมาง่ายมากแล้วมันขายถูกมาก City Pharmacy ที่โด่งดังของปารีสนะครับ ถ้าใครจะมาปารีสก็ต้องมาแวะตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ต้องใส่มาสก์ก่อนนะครับ ร้านจะเล็กมากแต่ของมันถูกแล้วก็ควรมา โอเคครับ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไร เหนื่อยแล้วนะครับ มาพักหาของกินนะครับ ในถนนเส้นเล็กๆ คืออยากกินอะไรแซ่บๆเนาะ ก็เขาบอกว่าเป็นซอสต้มยำเนาะ มันต้มยำตรงไหนวะ มีนี่ด้วยอะ มีครีมด้วยอะแต่เราลองชิมดูนะ เฮ้ย อร่อย ใช้ได้ อาหารกลางวันนะครับ เป็นแซลมอนทาทากิกับซอสเทริยากินะครับ แล้วก็ ปลากระพงนะครับ กับ mashed potato simple นะ อยากกินอะไรที่มัน healthy เพราะว่าสองสามวันนี้คือแบบ กิน เนื้อแล้วก็กินแบบโหดมากนะครับ วันนี้เบาๆเนาะ สถานีรถไฟนะครับกาสเลตก็คนวุ่นวายมากเหมือนเดิม โอ้ยรถ ที จี วี ดีอ่ะ อันนี้คือข้างบน ที จี วี นะครับ มีรีสอร์ทด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปพาเที่ยวปารีสสั้นๆของเอ็ดนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงและก็ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าใครๆสนใจนะครับ อย่าลืมติดตามชม คลิปหน้าจะปังกว่านี้อีก คือเอ็ดจะพาไป ช้อปปิ้งในกรุงปารีสนะครับ ที่แกลเลอรี่ลาฟาเยตและก็ห้างเลอบองมาเช่นะครับ แล้วก็ตลาดนัดมือสองก็คือ คิงนองครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอ เรียกน้ำย่อยให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย